สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Champion Share อีกรอบหนึ่ง ก็ห่างหายกันไปนานเนาะ ก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการลงทุนมา สักพักใหญ่ๆเนาะ เพราะว่าอ่าไม่สบายนิดหน่อย แต่ว่าวันนี้ อาการดีขึ้นละ ก็กลับมาลุยกันต่อกับ อ่า mission ในการลงทุนของเราเนาะ วันนี้ก็จะมา ในหัวข้ออ่า ลงทุนหุ้นต่างประเทศ ผ่านตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยเนาะ ก็คือ บลจ.กรุงไทยอะเนาะเขาได้ออกอ่าตราสารขึ้นมาเนาะทำให้เราสามารถเนี่ยไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ซึ่งหุ้นตัวนั้นเนี่ยไม่ใช่หุ้นอื่นใดเนาะเป็นหุ้นที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็คือ อ่าบริษัท Alibaba Group เนาะของประเทศจีนเนาะ ก็ทำให้อ่าเรามีความสะดวกสบายแล้วก็เข้าถึงการลงทุนใน Alibaba ได้ง่ายขึ้นเนาะ ก็จากเดิมเนี่ยถ้าเราจะไปลงทุนหุ้นต่างประเทศเนี่ยเราก็จะต้องมีการแปลงเงินเนาะ จากสกุลเงินบาทเนี่ยไปเป็นสกุลเงินดอลลาร์ของฮ่องกงใช่ไหมเพราะว่า Alibaba จดอ่า list อยู่ในตลาดฮ่องกงเนาะแล้วนอกนอกจากนั้นก็จะมี list อยู่ในอ่า ตลาดของอเมริกาด้วยเนาะซึ่งทำให้เรามีความยากลำบากแล้วก็ใช้ทุนค่อนข้างสูงเนาะ อ่าอย่างเก่งเนี่ยอืมถ้าเราจะลงทุนหุ้น Alibaba เนี่ยสัก สักหนึ่งหุ้นเนี่ย ใช้อ่าทุนอ่ะ สูงมากเนาะอาจจะเป็นหลักหมื่นเลย แต่ว่าการที่บลจ.กรุงไทยออกอ่าตราสารออกมาเนี่ยทำให้เราใช้เงินลงทุนต่ำมากเนาะเพียงอ่าหนึ่งร้อยหุ้นเนี่ยขั้นต่ำหนึ่งร้อยหุ้นเนาะ ใช้ทุนเพียงห้าร้อยบาทเองอ่า ซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเจาะลึกนะว่าอ่าแล้วไอ้ตราสารของที่บลจ.กรุงไทยเขาออกมาเนี่ยเป็นยังไงเนาะอ่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะอืมให้ทุกคนไปดูที่โปสเตอร์เนาะก็ โอกาสลงทุนหุ้นยักษ์ใหญ่นะด้วยเงินบาทผ่านตลาดหลักทรัพย์หรือว่าเซ็ตของเราหรือว่า อ่า แอปสตรีมมิ่งที่เราใช้ในการซื้อขายหุ้นอยู่แล้วเนาะ อืม อ่าโดยเขาจะใช้โค้ดของ Alibaba ว่า บาบาแปดศูนย์ เนาะอืม อันเนี้ยข้อดีก็คือลงทุนง่ายเนาะซื้อขายเป็นสกุลเงินบาทเนาะเปิดโอกาสลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีใหญ่ระดับโลกเนาะลงทุนเพียง อ่าขั้นต่ำเพียงหนึ่งหน่วยเนาะเมื่อกี้ฉันบอกหนึ่งร้อยใช่ไหมอ่า ไม่ใช่ละตรงนี้เขาบอกว่าหนึ่งหน่วยเนาะ ค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมการเทรดก็คือตามอ่าผ่าน โบรกเกอร์ที่ท่านใช้งานอยู่เลยเนาะก็เปิดซื้อขายแล้วเนาะ ได้ทุกอ่าบลจบลเนาะ อ่าเปิดแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์หกห้าเนาะ อย่างที่บอกว่าใช้รหัสว่าบาบาแปดศูนย์ซึ่งอ่าไอตัวเนี้ยมันจะเป็นอ่าตราสารหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า DR เนาะซึ่งไอตัว DR เนี้ยจะเป็นตราสารแสดงสิทธิ์ในการอ่า ซื้อหลักทรัพย์ต่างประเทศเนาะของบริษัท Alibaba Group Holding จำกัดเนาะ ซึ่งออกโดยบริษัทกรุงไทยจำกัดมหาชน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ DR กันให้มากขึ้นเนาะ คำว่า DR เนี่ยมีชื่อเต็มๆว่า Depository Receipt เนาะหรือที่เรียกว่าตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศ เป็นตราสารทางการเงินเนาะชนิดใหม่ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะช่วยเราอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนเนาะในการลงทุนหลักทรัพย์ต่างประเทศ โดยนักลงทุนสามารถใช้บัญชีซื้อขายหุ้นในตลาด DR ในรูปของเงินบาทได้ทันทีเนาะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารเนี่ย ของ DR เนี่ยผ่านผู้ออกตราสารนี้เนาะ ซึ่งก็คือบลจ.กรุงไทยนั่นเอง อืม เดี๋ยวนี้การลงทุนอ่ะมันง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ เพราะว่า หลายๆเจ้าเนี่ยก็ได้อำนวยความสะดวกให้กับเราเนาะ ทำให้เราเนี่ย ใช้ทุนที่ต่ำมากๆเนาะ แต่สำหรับ ใครที่กระจายการลงทุนอยู่แล้วผ่านกองทุนรวมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าถ้าใครรักแล้วก็เชื่อใน ธุรกิจ E-commerce เนาะของ Alibaba เนาะ ซึ่งในธุรกิจเขาอ่ะก็จะมี หลากหลาย กลุ่มอุตสาหกรรมเลยเนาะที่เขาได้ทำงาน ที่เขาได้ มีโมเดลธุรกิจขึ้นมาเนาะไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นเถาเป่าเนาะตัวเนี้ยทำธุรกิจแพลตฟอร์มเกี่ยวกับค้าปลีกแบบ ซี ทู ซี เนาะ Customer to Customer อ่า Tmall ธุรกิจแพลตฟอร์มแบบอ่า บี ทู ซี เนาะเช่นกัน AliExpress อ่าอันนี้คนหลายคนอาจจะเคยซื้อของเนาะทำธุรกิจแพลตฟอร์มค้าปลีกระหว่างประเทศเนาะโดยส่งสินค้าจากจีนไปขายในต่างประเทศเนาะ หนึ่งหกแปดแปด ดอท คอม เป็นแพลตฟอร์มค้าส่งในประเทศจีนเนาะ Alibaba เนาะเป็นแพลตฟอร์มการ ขาย อ่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆที่สุดในจีนเลยเนาะแล้วก็ Alibaba Cloud อันนี้เป็นธุรกิจ Cloud Computer ซึ่งให้บริการเกี่ยวกับข้อมูลเนาะ อืมแล้วก็ Ant Financial เนาะเป็นอ่า FinTech ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเนาะซึ่งให้บริการชำระเงิน ออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์ม Alipay นั่นเองอ่าหลายๆคนอาจจะคุ้นกับแพลตฟอร์ม Alipay เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายเนาะไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหมนะ อ่า Channel Network นะเป็นแพลตฟอร์มด้านการขนส่ง ซึ่งเชื่อมโยงกับบริการขนส่งต่างๆ เข้าด้วยกันเนาะเพื่อรองรับการจัดส่งสินค้าเนาะแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยแชมป์ได้มาจาก เว็บไซต์ของ Finnomena เนาะขอบคุณฐานข้อมูลด้วยเนาะ ซึ่งถ้าเรามาวิเคราะห์ ยอดขายเนาะจากกราฟเนี้ยจะแสดงให้คุณให้ทุกคนได้เห็นเนาะข้อมูลนี้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท อีมาร์เก็ตเตอร์ ดอท คอม เนาะก็ถ้าเรามาดูยอดขายของจีนเทียบกับสหรัฐนะตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเราจะพบว่าอ่าถ้าทุกคนดูที่กราฟสีแดงเนาะสหรัฐเนี่ยจะมีอ่ายอดขายของประเภท Retail Sale เนี่ยค่อนข้างเติบโตแต่ว่าในสัดส่วนที่น้อยกว่าแท่งสีดำซึ่งก็คือจีนเนาะจะเห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า มาถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมีการเติบโตของอ่าธุรกิจ E-commerce หรือว่า Retail เนี่ยสูงขึ้นมากๆเลย และคิดว่าในอนาคตก็จะสูงขึ้นไปอีกจากพฤติกรรมของอ่าคนเนาะที่จะมักจะซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้น แล้วถ้ามาดูอีกอ่า Market Share เนาะ Sales Share Worldwide เนาะเทียบอ่า ยู เอส กับ China เหมือนกัน จะเห็นว่า China นะก็คือสีแดงเนาะมีสัดส่วนที่เติบโตขึ้นทุกๆปีเนาะจาก สี่สิบสองจุดแปด ไป ห้าสิบเก้าจุดห้า เนาะถ้าเทียบกับอ่า ยู เอส อ่ายอดขาย Retail หรือว่า Market Share เนี่ยก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะจนจาก ยี่สิบสองจุดสอง มาที่ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เองอืมก็จะเห็นว่าตลาดของจีนเนี่ยแค่เขาบริโภคภายในประเทศเนี่ยก็มูลค่ามหาศาลเป็นพันๆล้านแล้วเนาะอืมแล้วอ่าหลายๆสื่อหลายๆอ่านักวิเคราะห์เชื่อว่าอ่าตลาดจีนอ่ะจะก้าวมาเป็นเบอร์หนึ่งแซงสหรัฐได้เนาะในอนาคตอันใกล้นี้อืมก็นี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีเนาะที่ทำให้เราอ่าสามารถลงทุนในหุ้นบริษัทยักษ์ใหญ่ได้โดยใช้เงินลงทุนที่ไม่สูงมากแล้วก็สามารถทำการซื้อขายได้ผ่านตลาดหลักทรัพย์เลยเนาะก็วันนี้ก็พาทุกคนมารู้จักกับ Alibaba DR เนาะโค้ดอย่าลืมโค้ดนะ บาบาแปดศูนย์ อ่ะก็ใครสนใจก็เข้าไป search ดูในแอปสตรีมมิ่งได้เลยเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แชมป์ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ